ครับท่านผู้ชมครับณวันนี้เราก็อยู่กันที่งานสายสัมพันธ์ของ วาย อี ซี นะฮะแห่งประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็มาร่วมกันออกงานออกบูธออกร้านมาร่วมสายสัมพันธ์กันที่จังหวัดชุมพรเรานะครับ ต้องถามประธาน วาย อี ซี ครับ วันนี้งานเป็นชื่องานยังไงแบบไหนครับท่านครับ
อ่าการครั้งนี้ครับเป็นงานสานสัมพันธ์ วาย อี ซี ครับหอการค้า
ครับผม
สานสัมพันธ์ภาคใต้ครั้งที่ สิบเอ็ด ครับ ชื่องานว่า Neon Moon Night เจ้าจุดสะดุดจันทร์ครับผม ก็เป็นงานที่จัดมาเพื่อต้อนรับคณะ วาย อี ซี ครับทั่วประเทศหอการค้าทั่วประเทศเลยครับ เพื่อนๆที่มาวันนี้ก็มากกว่า ห้าสิบ จังหวัดครับ ที่มาได้มาเที่ยวเมืองชุมพรของเรานะครับครับ
ก็ถือว่างานพวกนี้เราต้องหมุนเวียนไปทุกปีหรือว่ายังไงฮะหรือทุกจังหวัด
อ่างานงานแบบนี้ครับด้วยการเป็นเจ้าภาพครับกก็จะถูกหมุนเวียนไปทุกจังหวัดครับผม
ก็ดูที่ว่าจังหวัดไหนมีความพร้อม
อ่าจะถูก ไม่ได้อยู่ที่ความพร้อมครับจะถูกบังคับให้ให้ทำดีกว่า
ครับ อ๋อ
อ่าไม่ได้บังคับให้ทำคือเรา เราอยากให้เพื่อนเราได้ไปเที่ยวบ้านของทั่วประเทศไทยครับเพราะว่า วาย อี ซี หอการค้าเราเนี่ยหรือกระทั่งหอการค้าประเทศไทยเราเนี่ยมันเป็นครอบครัวเดียวกัน
เวียนกันจัด
เป็นครอบครัวใช่ครับพอเป็นครอบครัวเราก็จะเวียนกันจัด
ครับ
ครับเพื่อให้ได้หลาย ๆ จังหวัดได้ไปในจังหวัดที่ไม่เคยไป และจังหวัดที่เคยไปก็ได้ช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกัน
ก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดนั้นๆเพราะการมาของ วาย อี ซี ก็จะมีการจับจ่ายใช้สอยมีการซื้อขายมีการมาที่พักที่อะไรก็จะได้หมด
ใช่ครับถ้าในเรื่องของเศรษฐกิจได้แน่นอนครับในเรื่องของ
ครับผม
การพักจับจ่ายใช้สอยใช้สอยเหมือนทางที่พี่อนันต์พูดครับมีมีหมดเลยครับแต่สิ่งที่ได้นอกเหนือจากนั้นครับผมว่าได้ความสามัคคีได้
ครับผม ครับผม อ่า
ทำให้เราได้มาพบปะกันได้เรามารู้จักกัน วันข้างหน้าเราก็จะเกิดความผูกพันกัน แล้วก็รักกันครับแลกเปลี่ยนกันใช่ครับ
ก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับครับ ครับผมขอบคุณมากครับ ท่านผู้ว่าครับเรามีงานแบบนี้ <laughs> อยากให้มีทุกๆครั้งไหมฮะหรือว่าใครจัดอะไรอย่างเงี้ยมัน ครับ
ก็ดีนะครับคือ วันนี้นะกลุ่มผู้ประกอบการรุ่นใหม่นะครับ
ครับผม
มาจากห้าสิบสองจังหวัดที่อย่างคุณนครินทร์ประธาน วาย อี ซี ของชุมพรได้เล่าให้ฟังนะครับ ก็กลุ่มผู้ประกอบการรุ่นใหม่เนี่ย
ครับ
คืออนาคตของประเทศนะครับ
ครับผมใช่ฮะ
ที่เขาจะเติบโต
ครับ
มีประสบการณ์และถ้ามีความสัมพันธ์ที่ดีในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ซึ่งเศรษฐกิจที่สำคัญคือเศรษฐกิจของภาคเอกชนเนี่ยครับถ้า
ใช่
ถ้ากลุ่มผู้ประกอบการ ได้มีความร่วมมือร่วมใจแล้วมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้
ครับผม
ได้ไปเห็นสิ่งที่เพื่อนๆได้ทำกันนะครับแล้วก็ ร่วมมือร่วมใจช่วยกันนะครับผมคิดว่าเนี่ยจะเติบโตขึ้นมาแทนท่านประธานหอการค้าชุมพรนะฮะเนี่ยท่านเลขาหอการค้าไทยนะครับเนี่ยเติบโตขึ้นมาแทนนะครับและตรงนี้คือคือพลังของประเทศนะครับที่จะจะทำให้ประเทศเราเดินหน้าด้านเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้นไปนะครับผมเรียนนะครับว่าในคณะกรรมการความร่วมมือภาครัฐเอกชนเนี่ยครับหรือกรอเนี่ยหอการค้าไทยก็เป็นกลไกสำคัญ
ครับ ใช่ครับ
ของความร่วมมือ
ครับผม
ทั้งในระดับภูมิภาคแล้วก็ในระดับส่วนกลางนะครับ
ครับผมใช่
ซึ่งถ้า ในผู้ประกอบการรุ่นใหม่เนี่ยเรียนรู้ที่จะเติบโตขึ้นมาแทนท่านประธานท่านเลขานะครับซึ่งเป็นรุ่นอาวุโสและมีประสบการณ์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเรียนว่าได้รับการถ่ายทอดประสบการณ์ขึ้นมานะครับผมคิดว่าอนาคตของประเทศเราเนี่ย
ครับ
เราเห็นถึงทิศทางแล้วก็แนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นไปอย่างดี
ก็ถือว่าเรามีการปลูกฝัง
ครับ
ให้เด็กรุ่นใหม่เข้ามาอยู่ในหอการค้าแล้วก็ปลูกฝังสืบสานแล้วก็ถ่ายทอดกันนะฮะว่าใครมีแบบไหนอะไรมาเงี้ยก็ถือว่าเป็นการพัฒนาตั้งแต่รุ่นเยาว์วัยไป
ครับ ครับ นะ แล้วก็ในการที่คุณนครินทร์ก็บอกนะเขาแรกเขาสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป
ครับผม
อันนี้คือการเรียนรู้ประสบการณ์ซึ่งกันและกันแล้วก็การได้มีโอกาสไปดูสภาพเศรษฐกิจสังคมแล้วก็การประกอบการของแต่ละจังหวัดนะครับอย่างชุมพรนะครับเรามีสิ่งดีๆมากมายนะครับ
ครับ ครับ
ทุเรียนชุมพรเนี่ยส่งออกปีหลายหมื่นล้านนะครับกาแฟชุมพรมากสุดในประเทศไทยนะครับรังนกเอ่ยมังคุดคุณภาพเอ่ยนะครับปาล์มยางหรือทะเลอันสวยงามนะครับที่กลุ่มผู้ประกอบการรุ่นใหม่นะครับได้ไปดำน้ำดูมาวันนี้ทราบว่าเจอฉลามวาฬด้วย
ครับ อ่า
นะครับอาจจะไอ้ตัวนี้เป็นสิ่งที่จะคิดว่าบรรดาผู้ประกอบการที่มาเนี่ยคงไปถ่ายทอดให้ครอบครัวเพื่อนๆได้รับฟังว่ามาเจอสิ่งดีๆที่ชุมพรยังไงนะครับสิ่งนี้จะส่งผลต่อเศรษฐกิจและสังคมและเรื่องการท่องเที่ยวของจังหวัดชุมพรเป็นอย่างมากต้องขอบคุณนะครับที่ทางท่านประธานหอการค้าชุมพรท่านประธาน วาย อี ซี นะคุณนครินทร์นะครับท่านเลขาหอการค้าท่านรองประธานนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการต่างๆนะครับได้ช่วยร่วมมือร่วมใจให้โอกาส
ครับ
วาย อี ซี ชุมพรนะครับเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับ วาย อี ซี มาจากทั่วประเทศนะครับ
ครับขอบคุณท่านผู้ว่ามากครับทางหอการค้าไหมครับว่าเราจะถ่ายทอด
ก็ เสริมนิดนึงว่าคือ
สายเลือดกันแบบไหน
วาย อี ซี นี่คือเป็นทายาทของหอการค้าเรานะครับนี้เราก็อยากให้น้องๆที่เป็น
ครับ
วาย อี ซี เราเรียนรู้
ครับ
ผู้ใหญ่ที่ทำงานเสร็จแล้วจะได้เชื่อมต่อกันได้ แล้วก็งานต่อไปก็ก็ต้องยกให้กับ วาย อี ซี เราที่ขึ้นมาทดแทนกับกลุ่มหอการค้ารุ่นรุ่นใหญ่นะครับ สิ่งนี้เนี่ยวัฒนธรรมนี้เนี่ยทางหอการค้าใหญ่ได้จัดทำประเพณีเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ดี มีการให้เรียนรู้วัฒนธรรมกัน แล้วก็มีการให้รู้จักการเสียสละต่อสังคม ช่วยสังคม ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ปลูกฝังที่ผมว่าเราควรปลูกฝังตั้งแต่เด็กรุ่นใหม่นี้แหละ ถูกแล้วครับ ผมเห็นด้วยมากเลย แล้วก็ก็อยากจะให้รุ่นน้อง วาย ซี ที่วันนี้ที่จัดได้จัดงานได้ดีมาก ผมเองก็เป็นห่วงแล้วพยายามช่วยเต็มที่ว่ามีอะไรขาดก็พยายามช่วย เพราะเราก็เราสนับสนุนแล้วที่จะให้เด็กมันแข็งแกร่งขึ้นมา แล้วก็ขอบคุณทุกภาคส่วนที่มาช่วยกันครับครับ
ท่านหอการค้าไทยครับมีความเห็นยังไงครับในกลุ่ม วาย อี ซี เจนรุ่นใหม่ขึ้นมาอย่างนี้ครับท่านครับ
ครับก็กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับท่านประธานหอการค้าจังหวัดประธาน วาย ซี นะครับก็ทางผมเองในฐานะเลขาธิการหอการค้าไทยนะครับซึ่งเราก็มีหน้าที่ที่อยู่ส่วนกลางและคอยสนับสนุนหอการค้าจังหวัดนะครับก็ยกตัวอย่างเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็เพิ่งประสานมาที่หอการค้าไทย ให้นำผู้ประกอบการก็คือประธาน วาย อี ซี ทุกทุกจังหวัดครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนี่ย เข้าพบที่ทำเนียบรัฐบาล แล้วก็ท่านประธาน วาย อี ซี เนี่ยน้องเนี่ยก็ไปพบท่านนายกด้วยนะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าท่านนายกเองก็ให้ความสำคัญ แล้วก็ จากที่น้องได้ไปพบท่านนายกมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยจากครั้งแรกเนี่ยท่านนายกก็ให้การสนับสนุนโครงการ นะครับ ซึ่งขณะนี้เองเนี่ยหอการค้าไทยเราได้ร่วมกับหอการค้าจังหวัดเนี่ยได้งบมาเนี่ยในการจัดอบรมหัวหน้าส่วนราชการ แล้วก็นักธุรกิจรุ่นใหม่ของจังหวัดนะครับ เราเอ่อผมก็เพิ่งมาจากนครนายก จัดอบรมเสร็จก็ตีรถแปดชั่วโมงมาที่ชุมพรเพื่อมาร่วมงานของที่นี่นะครับ ก็อันนี้ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วภาครัฐเองโดยเฉพาะผู้นำรัฐบาลเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับน้องนักธุรกิจรุ่นใหม่เป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ เขาก็สับเปลี่ยนหมุนเวียน ผมก็เพิ่งไปร่วมงานศาลที่แม่สอดจังหวัดตากเนี่ยก็มีน้องเข้าร่วมเกือบสองร้อยคนนะครับแล้วปลายเดือนนี้ก็จะมีงานที่โคราชอีกนะครับ ก็อันนี้ทำให้เห็นพลังแล้วก็ทางท่านประธานสนั่นอังอุบลกุลนะครับ ท่านก็ให้ความสำคัญกับน้องๆ แล้วก็น้องเป็นกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยในหลาย ๆ ด้านนะครับ แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณทางภาคราชการโดยเฉพาะภายใต้การนำของท่านผู้ว่าราชการนะครับ ที่ให้การสนับสนุนทางหอการค้าจังหวัด แล้วก็น้องๆ นักธุรกิจรุ่นใหม่นะครับ ขอบพระคุณครับ
ครับนี่ก็เป็นตัวอย่าง ดีๆของเด็กรุ่นใหม่ๆนะครับที่สละเวลาอันมีค่าของตัวเองนะฮะมาทำประโยชน์เพื่อสังคมนะฮะไม่ว่าจะเป็นของจังหวัดชุมพรหรือหลายๆจังหวัดที่มากันทั้งหมด ห้าหกสิบ จังหวัดเหล่านี้นะครับก็ถือว่าชาวชุมพรขอพวกเราทุกท่านนะฮะขอต้อนรับทุกๆท่านด้วยมิตรและไมตรีและด้วยหัวใจจากชาวชุมพรเต็มร้อยครับผม